วงจรพลังของ EGCG กลไกที่ปกป้องร่างกายหลายทิศทาง มองที่ภาพนี้นะครับ ตรงกลางคือ EGCG พระเอกมาจากชาเขียว รอบตัวมันคือวงกลมหลากสีที่แทนพลังกลไกหลายด้านที่ EGCG ทำงานพร้อมกัน เริ่มจากด้านบนสุด EGCG ลด Oxidative stress และ ROS ทำให้เซลล์ไม่ถูกโจมตีด้วยอนุมูลอิสระมากเกินไป ขยับมาด้านขวา มันยับยั้งการสร้างเส้นเลือดใหม่ และการเกิดมะเร็งตั้งแต่เริ่มแรก พร้อมทั้งควบคุมเอนไซม์ Phase I/II ที่เป็นด่านสำคัญของการเผาผลาญสารก่อมะเร็ง เลื่อนลงมา EGCG ชะลอวงจรการแบ่งตัวของเซลล์ และปรับสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับการตายของเซลล์ทำให้เซลล์ที่ผิดปกติถูกกำจัดออกจากระบบ ด้านล่าง ซ้าย มันยับยั้งเส้นทาง PI3K/AKT/mTOR ซึ่งเป็นเส้นทางหลักที่มะเร็งใช้ในการเติบโต พร้อมกับกระตุ้นยีนกดมะเร็งให้กลับมาทำงาน และสุดท้ายทางซ้ายบน EGCG เสริมการทำงานของเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระ พร้อมกับกดการอักเสบ ลดตัวกลางก่อการอักเสบหรือ pro-inflammatory mediators สรุปภาพนี้คือ EGCG ไม่ได้ทำงานเพียงจุดเดียว แต่เป็นเหมือนผู้บัญชาการที่ควบคุมหลายสนามรบไปพร้อมกัน ผลคือ ลดการอักเสบ กดการก่อมะเร็ง ปรับสมดุลการเผาผลาญ และเพิ่มการปกป้องเซลล์ในหลายระดับ ข้อสำคัญ นี่คือกลไกระดับโมเลกุลจากงานวิจัยเพื่อความเข้าใจ ไม่ใช่คำแนะนำการรักษาเฉพาะบุคคลนะครับ หากคิดจะใช้สมุนไพรหรืออาหารเสริม ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเสมอ ถ้าชอบการเล่าแบบเห็นภาพครบทุกด้านแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดการเดินทางสู่ความลับของธรรมชาติ